สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับก็มีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังแต่ว่าในช่วงแรกนั้นพาคุณผู้ฟังนะครับไปรับฟังสกู๊ปพิเศษนะครับเนื่องในวันมาฆบูชาวันนี้วันสำคัญอีกวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนาไปติดตามรับฟังจากคุณพิริยา ภิรมย์ภักดีครับ
คุณผู้ฟังคะวันมาฆบูชา หมายถึงวันที่พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงในเดือนมาฆะ ส่วนมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะ คือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งวันมาฆบูชานี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเป็นวันที่พระภิกษุ 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย และมีเหตุอัศจรรย์พร้อมกัน 4 ประการ เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต การประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่และในวันนี้พระพุทธเจ้าทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเราถือกันว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ความหมายวันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 3 เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ และพระภิกษุจำนวน 1,250 รูป มาฆะเป็นชื่อของเดือน 3 มาฆบูชานั้นย่อมาจากคำว่ามาฆบูรมี แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 3 วันมาฆบูชาจึงตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือน 8 2 ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในวันพุทธศาสนา ความสำคัญของวันมาฆบูชา เป็นวัน 15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยมิได้นัดหมายกัน พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา 6 และเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติที่นำไปใช้ได้ในทุกสังคม มีเนื้อหาโดยสรุป คือให้ละเว้นความชั่วทุกชนิด ทำความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใส ความเป็นมาวันมาฆบูชา คือส่วนที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ 9 เดือน ขณะนั้นเมื่อเสด็จพุทธกิจแสดงธรรมที่ถ้ำสุกรขาตาแล้ว เสด็จมาประทับที่วัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ประเทศอินเดีย ในปัจจุบัน วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือน 3 ในเวลาบ่าย พระอรหันต์สาวกของพระพุทธเจ้ามาประชุมพร้อมกัน ณ ที่ประทับของพระพุทธเจ้า นับเป็นเหตุอัศจรรย์ที่มีองค์ประกอบสำคัญ 4 ประการ เรียกได้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงคสันนิบาต แยกศัพท์ได้ดังนี้คือ จาตุรงค์แปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าการประชุม ฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายถึงการประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้คือเป็นวันที่พระสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันที่วัดเวรุวันวิหาร ในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย โดยภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น พระภิกษุทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุอรหันต์แล้วทุกๆองค์ และเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ ประวัติวันมาฆบูชา หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และทรงได้ประกาศพระศาสนา และส่งพระอรหันตสาวกออกไปจาริก เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆ ล่วงแล้วได้ 9 เดือน ในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ ก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น ต่างได้ระลึกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ อันเป็นศาสนาของตนอยู่เดิม ก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมนั้น เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาและพราหมณ์ลัทธินิยม นับถือกันว่าวันนี้เป็นวันศิวาราตรี โดยจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการลอยบาป หรือล้างบาปด้วยน้ำ แต่มาบัดนี้ตนได้เลิกลัทธิเดิม หันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้าบูชาพระสัจธรรมจากพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เหล่านั้นซึ่งเคยปฏิบัติศิวาราตรีอยู่เดิม จึงพร้อมใจกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมาย มีผู้กล่าวว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พระสาวกทั้ง 1,250 องค์ มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย มาจากในวันเพ็ญเดือน 3 ตามคติพราหมณ์ เป็นวันพิธีศิวาราตรี พระสาวกเหล่านั้นซึ่งเคยนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน จึงได้เปลี่ยนจากการรวมตัวกันทำพิธีชำระบาปตามพิธีพราหมณ์ มารวมกันด้วยการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแทน สถานที่สำคัญเนื่องด้วยวันมาฆบูชา พระพุทธเจ้ายืนกลางมณฑลมหาสังฆสันนิบาตในโบราณสถานวัดเวรุวันมหาวิหารเมืองราชคฤห์รัฐพิหารประเทศอินเดีย เป็นพระพุทธรูปสร้างใหม่ ปัจจุบันเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญสำคัญของชาวพุทธทั่วโลก และเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นในวันมาฆบูชา เกิดภายในบริเวณที่ตั้งของกลุ่มพุทธสถานโบราณวัดเวรุวันมหาวิหาร ภายในอาณาบริเวณของวัดเวรุวันมหาวิหาร ซึ่งลานจาตุรงคสันนิบาตอันเป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานั้น ยังคงเป็นที่ถกเถียงและหาข้อสรุปทางโบราณคดีไม่ได้ จนถึงปัจจุบัน วัดเวรุวันมหาวิหาร เป็นอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาเวภานบรรพตบนริมฝั่งแม่น้ำสรัสวดี ซึ่งมีตโปทารามขั้นอยู่ระหว่างกลาง นอกจากเขตตำแหน่งเมืองเก่าราชคฤห์ รัฐพิหารประเทศอินเดียในปัจจุบัน กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชา การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนาในวันนี้คือ การทำบุญตักบาตรในตอนเช้า หรือไม่ก็จัดอาหารคาวหวานไปทำบุญฟังเทศน์ที่วัด ตอนบ่ายฟังพระแสดงธรรมเทศนา ในตอนกลางคืนก็จะพากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อทำการชุมนุม ทำพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ โดยเจ้าอาวาสจะนำนะโมสามจบ จากนั้นจะกล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียน ทุกคนว่าตาม จบแล้วจะมีการเดินเวียนขวา ตลอดเวลาก็ให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ จนจบ3รอบ แล้วนำดอกไม้ธูปเทียนไปปักบูชาตามที่ทางวัดเตรียมไว้เป็นอันเสร็จพิธี
ขอบคุณคุณพิริยาพิรมภักดีด้วยนะครับในช่วงเวลานี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้มีการเปิดเผยว่าได้มีการหารือกันเรื่องของข้อสรุปนะครับในการเลื่อนปลดโรคโควิด -19 นะครับจากโรคฉุกเฉินวิกฤตเป็น 1 เมษายนหรือไม่นะครับแต่ว่าได้รับมอบหมายนะครับในส่วนของการหารือเพิ่มเติมทั้งข้อดีข้อเสียผลกระทบการประกันภัยผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่มีโรคร่วมนะครับรวมไปถึงจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็สื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องของการไปรับการรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับโดยทางด้านของดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เปิดเผยถึงกรณีของการเสนอให้เลื่อนปลดโรคโควิด -19 จากโรคฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยนะครับจากวันที่ 1 มีนาคมเป็นวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับว่าได้หารือกับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วซึ่งก็ได้มอบหมายนะครับให้ตนเองเนี่ยประชุมกับทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับของกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อพิจารณาในส่วนของประเด็นต่างๆอย่างรอบด้านนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศปลดโควิด -19 เนี่ยจากโรคฉุกเฉินวิกฤตอยู่ระหว่างการร่างประกาศนะครับซึ่งเดิมเนี่ยสถานการณ์การติดเชื้อเนี่ยไม่สูงมากแต่ภายหลังจากเทศกาลตรุษจีนนะครับผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหากประชาชนยังไม่ได้รับทราบข้อมูลมากพอเนี่ยอาจจะเกิดปัญหา เมื่อไปรับบริการได้นะครับจึงต้องใช้เวลาในการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจว่าเมื่อประกาศยกเลิกในส่วนการปลดโรคโควิด -19 จากโรคฉุกเฉินวิกฤตแล้วเนี่ยนะครับต้องไปรับการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิที่ตนเองมีอยู่หากไปโรงพยาบาลเอกชนที่ไม่ได้อยู่ในสิทธิที่ตนเองมีเนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองเหมือนกับการรักษาโรคอื่นๆตามปกตินั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังต้องมีการหารือเรื่องอื่นๆด้วยนะครับทั้งปัญหาการตีความประกันภัยนะครับอัตราการครองเตียงที่ต้องคำนึงถึงผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีโรคร่วมนะครับอย่างเช่นโรคมะเร็งซึ่งแม้แต่จะไม่มีอาการแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้เตียงที่มีศักยภาพและหากมีการติดเชื้อสูงขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ศักยภาพของโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะครับรวมถึงกรณีพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมต่างๆเนี่ยหากนิติบุคคลไม่ให้กักตัวก็อาจจะต้องไปใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนที่มี Hospital นะครับจึงควรต้องมีเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกแหละครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายถ้าได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยก็จะนำเสนอให้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสื่อสารกับประชาชนต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับที่เร่งแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอย่างเป็นรูปธรรมนะครับโดยทางด้านของนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยว่าสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยของประเทศไทยของเรานะครับอยู่ในระดับ Tier 2นะครับซึ่งต้องจับตามองนะครับหรือว่า Tier 2 Watch List นั่นเองนะครับเพื่อยกระดับการจัดลำดับสถานการณ์การแก้ไขการค้ามนุษย์ในประเทศนะครับจาก Tier 2 Watch List เนี่ยนะครับเป็น Tier 1 ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับที่เรียกว่าดูแลแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์โดยตรงนะครับเพื่อยกระดับ tier ให้สูงขึ้นในการนี้เนี่ยครับก็เลยมีการสั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วนด้านการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยพุ่งเป้าการตรวจสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับแรงงานขัดหนี้นะครับแล้วก็การค้ามนุษย์ด้านแรงงานเพื่อคุ้มครองแรงงานไม่ให้มีการละเมิดสิทธิด้านแรงงานในกิจการประเภทต่างๆซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับก็ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายปีงบประมาณพุทธศักราช 2516 ถึง 2570 นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นทุกรูปแบบของการใช้ทาสหรือว่าแนวปฏิบัติที่คล้ายกับการใช้ทาสอย่างเช่นการค้าแล้วก็การซื้อขายเด็กการขนส่งเด็กแรงงานขัดหนี้แรงงานไพร่ติดที่ดินแรงงานบังคับนะครับหรือว่าเรียกเกณฑ์เด็กเพื่อใช้ในการสู้รบนะครับรวมไปถึงการใช้จัดหาหรือว่าเสนอเด็กเพื่อการค้าเพื่อการค้าประเวณีเพื่อการผลิตสื่อลามกหรือเพื่อการแสดงลามกนะครับแล้วก็ยังมีรูปแบบต่อไปก็คือการใช้จัดหาหรือเสนอเด็กเพื่อกิจกรรมที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะเพื่อผลิตและขนส่งยาเสพติดตามที่นิยามไว้ในสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องรูปแบบต่อไปนะครับก็คือรูปแบบที่เป็นงานซึ่งโดยลักษณะของงานหรือสภาพแวดล้อมในการทำงานมีแนวโน้มที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพความปลอดภัยและศีลธรรมของเด็กโดยมีหน่วยงานที่มีภารกิจเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายเนี่ยมาร่วมประชุมเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา การใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายที่มีความเชื่อมโยงกับปัญหาการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับในหลายประเด็นนะครับทำให้มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกำหนดแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของการประชุมในครั้งนี้ก็เป็นการหาแนวทางนะครับเพื่อที่ทำให้ในส่วนของการใช้แรงงานเด็กหรือว่าการค้ามนุษย์ต่างๆเนี่ยนะครับรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับและในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวดีมาฝากกันสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับอยากจะรับราชการเป็นทหารเรือเนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้กองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือนะครับก็เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือนะครับซึ่งจะเปิดรับสมัครนะครับไปจนถึงวันที่ 9 มีนาคมนี้น้องๆหรือว่าคุณผู้ฟังผู้ปกครองท่านไหนสนใจที่อยากจะให้น้องๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังหาที่ศึกษาต่ออยู่นะครับแล้วก็มีความฝันอยากจะเป็นทหารรับใช้ชาตินะครับแล้วก็โดยเฉพาะทหารเรือเนี่ยนะครับสามารถที่จะสมัครกันได้ในช่วงเวลานี้เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆในเว็บไซต์ของโรงเรียนนายเรือนะครับได้เลยนะครับโดยไป search หาใน Google เลยก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าโรงเรียนนายเรือก็จะขึ้นเว็บไซต์ของโรงเรียนนายเรือมาแล้วก็จะมีในส่วนของระเบียบการแล้วก็รวมไปถึงคุณสมบัติของน้องๆที่อยากจะสมัครสอบต่างๆเนี่ยในนี้สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับสำหรับกรมทางหลวงนะครับได้มีการจัดโครงการประกวดภาพถ่ายกรมทางหลวงครั้งที่ 4 ในหัวข้อมองทางผ่านเลนส์361 องศานะครับผมอ่านไม่ผิดครับนี่ชื่อโครงการเขาจริงๆ361 องศานะฮะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงแล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสะท้อนมุมมองในมิติต่างๆที่มีต่อกรมทางหลวงนะครับสามารถที่จะส่งภาพถ่ายเนี่ยนะครับที่จะส่งประกวดเนี่ยนะครับก็สามารถส่งผลงานได้นะครับจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้แล้วก็จะประกาศผลการตัดสินภายในเดือนกรกฎาคม 2565 นี้นั่นเองนะครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยนะครับที่สนใจการถ่ายภาพเนี่ยร่วมกันส่งผลงานเข้าประกวดในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปร.กองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดใน แต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง 31 มีนาคม 65 เพิ่มเติมโทร 0967564151